แต่ท้าวเซียได้ย้ำเตือนคุณชายเอียนว่าใครคือนายที่แท้จริงของเขา และจากนั้นคุณชายเอียนก็ได้กระอักเลือดออกมา แล้วภาพก็ตัดมาที่แม่ทัพอาวาที่ในตอนนี้เขาได้ออกจากคุกเรียบร้อยแล้ว แล้วเฮอหยวนถิงก็ได้เล่าแผนการให้กับแม่ทัพอาวาได้ฟังว่า เป้าหมายของเขาในตอนนี้ก็คือหาแผนผังป้องกันชายแดนของสกุลฮวา ตามที่เท้าเซียได้แนะนำเอาไว้ เพราะในตอนนี้ที่ชายแดนมีแค่ลูกชายคนโตของสกุลฮวาเท่านั้นที่คอยเฝ้าชายแดนอยู่ และก็เป็นไปได้ว่าแผนผังที่ใช้ป้องกันชายแดน จะถูกเก็บรักษาไว้ที่สกุลฮวา แล้ววันรุ่งขึ้นที่ท้องพระโรงเฮอหยุนถิงได้พูดถึงความสัมพันธ์ในอดีต ระหว่างเขากับนางเอก หลังจากที่ชักแม่น้ำอยู่นาน เฮอหยวนถิงก็ได้เสนอไปว่า เขาจะแต่งงานกับนางเอก เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างแคว้น โดยที่ตัวเขาเองก็ยินดีที่จะแต่งงานเข้าสกุลฮวา โดยที่เรื่องนี้แต่ท้าวเซียและเหล่าขุนนางก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งอ้างไปว่าเพื่อความสงบสุขของสองแคว้น แต่ฮองเต้ก็ได้ถามความเห็นของนางเอกว่านางนั้นเต็มใจไหม ส่วนนางเอกก็ตอบด้วยความยิ้มแย้มไปว่านางนั้นเต็มใจ และแน่นอนว่าคำตอบนี้ก็ทำให้พระเอกนั้นถึงกับกำหมัดแน่น แต่แล้วจังหวะช็อต feel ก็ได้เกิดขึ้น พอนางได้เสนอเงื่อนไขไปว่าแคว้นจินโพต้องถอยทัพจากทุ่งหญ้าชิงหาน แล้วจากนั้นก็มอบสองเมืองให้กับแคว้นจิน เพื่อเป็นของขวัญและสินสอดให้กับนาง เรียกว่าการต่อรองในครั้งนี้เฮอหยวนถิงก็ถึงกับไปไม่เป็นฮองเต้ก็เลยตัดบทด้วยการเลิกประชุมทันที แล้วจากนั้นในการประชุมนอกรอบ พระเอกก็ได้กราบทูลฮ่องเต้ไปว่า ห้ามรับปากเฮอหยวนถิงเรื่องการแต่งงานเด็ดขาด เพราะว่าเฮอหยวนถิงนั้นทะเยอทะยานเกินไป ส่วนอ๋องอิงก็กล่าวชื่นชมเฮอหยวนถิงที่ตาถึง แล้วก็เลือกนางเอกที่เป็นอดีตคู่หมั้นของเขา เรียกว่าคำพูดนี้ก็ทำให้พระเอกนั้นถึงกับหน้าเปลี่ยนสี พออ๋องอิงได้ออกไปแล้ว พระเอกก็ยังคงยืนยันว่าเฮอหยวนถิงต้องมีแผนการอย่างแน่นอน และตัวเขาเองก็จะไม่ยอมเด็ดขาด พอได้ยินแบบนี้ฮองเต้ก็ได้กล่าวตักเตือนพระเอกว่า ในตอนนี้เขานั้นเก็บทรงไม่อยู่ และถ้ายังไงก็ควรดูนางเอกเป็นตัวอย่าง ด้านท่านพ่อกับท่านแม่ที่รู้เรื่องนี้เข้า ทั้งคู่ก็ไม่ยอมเด็ดขาดที่จะนางเอกได้แต่งงานกับเฮอหยวนถิง โดยที่ท่านแม่ก็ได้ลั่นวาจาไปว่าถ้าฮองเต้นั้นยอมรับปากเฮอหยวนถิง นางก็จะบุกเข้าวังเพื่อไปคิดบัญชีทันที แล้วในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เฮอหยวนถิงและแม่ทัพอาวา ก็ได้มาที่จวนสกุลฮวา และเป้าหมายของทั้งคู่ ก็คือแผนผังที่ใช้ป้องกันชายแดน ส่วนพระเอกที่รู้เรื่องนี้ เขาก็รีบตามมาทันที และการมาในครั้งนี้ก็ทำให้เผยจีหวยกับแม่ทัพอาวาได้พบกันอีกครั้ง และแน่นอนว่าเผยจีหวยที่เห็นแบบนั้น เขาก็ใส่เกียร์มาและวิ่งหนีไปทันที โดยที่แม่ทัพอาวาก็ได้วิ่งตามสุดชีวิตเพราะเจ็บใจที่ก่อนหน้านี้ได้ถูกเผยจีหวยหลอก ส่วนพระเอกพอเขาได้พบกับเฮอหยวนถิงแล้ว ก็ได้กล่าวเหน็บแนมเรื่องที่เฮอหยวนถิงได้ตามตื้อนางเอก แต่ว่าเฮอหยวนถิงก็กลับไม่สนใจพร้อมทั้งบอกไปว่าเพื่อคนที่ตัวเองรักแล้ว แม้ถูกด่าหรือรังเกียจก็เป็นเรื่องปกติเรียกว่าในตอนนี้บรรยากาศก็มาคุสุดๆจากนั้นนางเอกและคุณชายรองก็ได้ถือน้ำแกงเข้ามาแล้วในระหว่างที่กำลังคุมเชิงอยู่นั้นเฮอหยวนถิงก็มีความคิดว่าน้ำแกงที่นางเอกได้นำมานั้นมีหน้าตาแปลกๆก็เลยลังเลที่จะดื่มพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยยกซดทันทีและแน่นอนว่าเฮอหยวนถิงที่ไม่ยอมแพ้ก็ได้กินรวดเดียวจนหมดถ้วยเช่นกันพอพระเอกได้เดินออกมาแล้วนางเอกก็ได้นำยาแก้มาให้เพราะก่อนหน้านี้นางได้ใส่ยาถ่ายเข้าไปส่วนพระเอกก็ได้นัดหมายเพื่อให้นางได้ไปเจอกันในคืนนี้และการพบกันในครั้งนี้พระเอกก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยการแปรขบวนด้วยโคมแล้วก็ทำให้นางนั้นเกิดความประทับใจพอการแสดงได้จบลงแล้วพระเอกก็ได้มอบหยกครึ่งหนึ่งให้กับนางและหยกชิ้นนี้ก็ได้สลักชื่อของทั้งคู่เอาไว้แล้วในขณะเดียวกันฝนก็ได้ตกลงมานางก็เลยตอบแทนเขาด้วยการจูบอย่างดูดดื่มเรียกว่าตอนนี้บรรยากาศก็หวานสุดๆไปเลยแล้วในวันรุ่งขึ้นเฮอหยวนถิงก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการขนข้าวของมาที่จวนสกุลฮวาพร้อมทั้งอ้างไปว่าในตอนนี้ที่พักของเขาได้ถูกไฟไหม้ไปแล้วก็เลยมาที่นี่เพื่อขอพึ่งพิงเฮอหยวนถิงก็เลยใช้ไม้ตายด้วยการดึงจดหมายออกมา และจดหมายนี้ก็มีเนื้อความว่าถ้าหากวันหน้าตัวเขาเองตกอับนางก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่และแน่นอนว่าการใช้จดหมายกดดันในครั้งนี้ก็ทำให้นางเอกต้องรับเฮอหยวนถิงเอาไว้ถึงแม้ว่านางจะได้รู้ความจริงจากอาซงว่าเฮอหยวนถิงได้จุดไฟเผาบ้านตัวเองก็ตามและการอยู่ที่นี่เฮอหยวนถิงก็ยอมทำงานทุกอย่างเพราะเป้าหมายของเขาก็คือแผนผังที่ใช้ป้องกันชายแดนนั่นเองแล้วภาพก็ตัดไปที่พระเอกในขณะที่เผยจี้หวยได้มาอย่างตื่นตูมเพื่อรายงานเกี่ยวกับเฮอหยวนถิงพระเอกก็กลับไปทุกข์ร้อนเพราะเขาได้รู้ข่าวแล้วว่าเฮอหยวนถิงได้จุดไฟเผาบ้านตัวเองแต่แล้วในขณะที่กำลังใจเย็นอยู่นั้นจังหวะช็อต feel ก็ได้เกิดขึ้นพอเผยจี้หวยได้บอกไปว่าเรื่องนี้นั้นถูกพิรุธเพราะในตอนนี้เฮอหยวนถิงได้ขนข้าวของเข้าไปอยู่ในบ้านนางเอกแล้วพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็ถึงกับนั่งไม่ติดแล้วก็รีบออกไปทันที